สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับตราลาเล่
Trallallero trallallà.
ไม่ใช่ อยู่กับ Mr.bright zero x นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นแบบ Anime Rangers X นะครับ ซึ่งผมได้ทำการแอบไปเล่นนิดนึงนะ น่าจะไม่นิดอะเล่นมาจนประมาณนี้ก็ ไม่รู้ดิ คือตอนแรกอะผมกะจะอัดคลิปแหละ แต่ว่าเกมมันปิดไปไง อันนี้มันก็เพิ่งมาเปิดประมาณเมื่อวานนะ ผมก็เลยกลับมา ผมก็นึกว่ามันจะเริ่มใหม่ทั้งหมด แต่ว่านี่ยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะ ซึ่งวันนี้เนี่ย ผมก็จะทำการไปลง story อันนี้ นี่อันนี้ นี่ อันที่สามซึ่งผมไม่ได้เล่นต่อเลย ผมก็เล่นในโหมด normal แล้วกัน เดี๋ยว hard ไม่ไหว สร้างห้องเลย ไม่ใช่ดิ เริ่มเลย ไป
A few moments later.
ตอนนี้นะครับ เราก็มากันแล้วนะเริ่มเกมกันต่อเลยกดเริ่มเกม ซึ่งมันจะมี auto play ให้นะ ผมก็กด auto play ไว้แล้วกัน ซึ่งตรงนี้ผมจะเต็ม 2,000 นะ ก็คือผมไปอัพตรงหน้าล็อบบี้มาตอนที่เกมมันยังไม่ปิดนะ ก็คือตอนนั้นเนี่ยมัน ผมก็มีเหรียญเยอะอะมีเหรียญทองอะทุกคนมันผมมีเยอะผมก็เลยเอาไปอัพตรงเนี้ย คือคนที่ไม่ได้อัพมันจะเป็น500นะ ส่วนคนที่อัพไประดับหนึ่งแล้วถ้าอัพมาเยอะๆแล้วผมก็ไม่รู้นะว่ามันตันเท่าไหร่ แต่ผมเดาว่ามันก็น่าจะเยอะกว่าแบบพวก2,500แบบเนี้ยมั้ง อ่ะโอ้โหเนี่ยผมมีไอตัวเนี้ยคือผมสุ่มได้นะก็คือแบบโคตรแบกอะไอตัวเนี้ยแม้จะวิ่งช้าโคตรแบกเลยอะไม่ต้องอัพเลยอะกดตรงนะไอ้เนี่ยกดตรงทีมนะ หรือให้ในคอมก็กดตัวทีก็ได้ ก็จะเป็นการมาดูตัวละครแล้วก็อัพนะ สามารถดูค่า stat ได้ก็กดตรงรูปดวงตาตรงนี้นะทุกคนเนี่ย มันก็จะบอกเนี่ยตอนนี้คือค่ามาตรฐานนะแบบไม่ได้อัพพอแล้วอัพไปมันก็จะเปลี่ยนเป็นไอ้ตรงนี้ที่มันบอก ซึ่งมันก็เป็นระบบที่ดีเอาชนะแล้วโหชนะอย่างไวเลยนี่คนเวลาชนะมันก็แบบนี้แหละ ได้เพชร50อะไรได้ต่างๆนานานะ นี่ แล้วผมก็กดเล่นต่อเลยแล้วกัน นี่ กดเล่นต่อมันก็เป็นชิบหายแล้ว เราจะต้องการตัวนี้ แต่มันเป็นเสกตัวกากกากกังๆของเรา โอเค auto play เลยในตอนที่ผมลงแบบนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดอะไรนะ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากอะ่ะ ก็แค่มายืนดูมอนแบบต่อยดูไม่ใช่ดิ ดูแบบ unit ตัวของเราเนี่ยไปต่อยมอนตายก็แค่นั้นเอง แต่ถ้ามันแบบมันมี speed คูณให้น่าจะดีมากเลยนะ แต่ผมไม่รู้มันมีหรือเปล่า ผมก็ถ้ามันมีแล้วผมไม่รู้ผมก็ขออภัยแล้วกัน เพราะว่าผมก็เพิ่งมาเล่นได้ไม่นานแหละ ได้เล่นแป๊บเดียวเอง ผมว่าผมปิดเสียงดีกว่า เดี๋ยวมันเสียงเพลงลิขสิทธิ์ <laughs> ไม่อยากโดนลิขสิทธิ์นะ ใกล้ผ่านแล้วทุกคน นี่ตัวที่วิ่งไวก็จะเป็นแบบตัวที่แบบเอาไว้บัง damage นะทุกคน คือแบบไม่ให้ไอตัวซูเปอร์ไซย่าไอ Legendary ไซย่าของผมเนี่ยโดนต่อยนะ ซึ่งไอโอคารุนไอ ไรเดอร์ฮีโร่ออฟวิวอะไรเนี่ยมันก็จะเป็นตัวบังหน้าให้ผมนะทำให้ผมผ่านมาถึงตรงนี้ได้ เดี๋ยวผมก็จะเล่นต่อไปเรื่อยๆเลยแล้วกันจากนี้ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนที่ผมผ่าน chapter 10เลยแล้วกันนะ
A few moments later.
เอาละทุกคนตอนนี้ผมก็ผ่าน chapter ที่10แล้วก็คือผ่านด่าน Demon Forest เรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมจะทำการกดล็อบบี้ไปเลย กดกลับล็อบบี้นะ ตอนนี้ผมก็กลับมาที่หน้าล็อบบี้หน้าไม่ใช่โอ้ยลิ้นพัน หน้าล็อบบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตอนนี้เพชรผมมีโคตรเยอะเลยทุกคน 4,600 เยอะไหมไม่รู้แต่สำหรับผมเยอะเลย ไหนผมต้องการไปสุ่ม ขอดูก่อนนี่มหาสกาโมโตเนี่ยสุ่มทีนี่คือโหน้อยมาก ไม่ใช่น้อยมากดิมันก็500อ่ะ แต่นี่คือตู้ rate up ของผมยังไม่เปิดผมกล้าเกินไปตอนนี้ นี่ผมสุ่มได้แค่ตู้นี้แต่ดูโอกาสหน่อย ก็ไม่ได้ดีมาก อันนี้คืออะไรอ๋อ auto sell auto sell rare ไว้ epic auto sell ไหม ไม่ต้องหรอก แล้วก็ทำการ สุ่มไปเลย มาแล้ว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 นี่ ไอ้โคตรเกลือ นี่ เกลือครับ คลิกรัว เพื่อเป็นการข้าม เดี๋ยวผมจะทำการขายอันนี้ไปเลยเพราะว่าผมได้ไอตัวนี้แล้ว ไปสุ่มเลย เฮ้ย ได้ mythic ไหม ได้ mythic ไหม ได้ legend ได้ legend อีกแล้ว คือหนวดดำเนี่ยผมมีแล้ว งั้นผมก็ขอ auto ขายกันเอาแค่ mythic อย่างเดียว เอามา เอ้ย mythic จะมาไหมเนี่ย ผมดูทรงละ น่าจะไม่มาว่ะแต่สุ่มให้เพชรหมดไปเลย หาใหม่ได้หาไม่ยาก อุ้ยนี่ไงทุกคนมาจริงเขามาแล้วทุกคน ยูจินะ สุดท้ายผมก็ได้จริงๆเป็นไงดวงผมมันดี โคตรดวงดีแล้วก็ถ้าเกิดว่าคนกดไลค์เนี่ย ขอให้ทุกคนเนี่ยสุ่มได้ตัวระดับ mythic หรือไม่ก็ไปสุ่มไข่ Easter event ตอนเนี้ยให้ได้ secret กันเยอะๆเลย ใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่แล้วกันนะ ตอนนี้ เดี๋ยว ดูไอยูจิผมก่อน มันอยู่ไหนวะ อ้าว นี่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 โอ้แค่600เองค่าวาง แต่ตัวนี้ไอตัวนี้ดูเหมือนจะดีกว่า แต่ใส่มาเถอะมันก็เป็น legend ตัวเดียว ไม่ใช่ legend ดิ mythic อีกตัว ไม่ใช่ตัวเดียว แต่เป็นตัวที่ถูกมาก ตัวราคาถูก ใส่หนวดดำมาด้วยแล้วกัน โอเค อันนี้ทีมของผมก็จะมีผู้เฒ่าเต่า โอคารุน แล้วก็ Legendary ไซย่า ยูจิ หนวดดำ ตัวนี้น่าจะดีอยู่ในระดับหนึ่ง ตอนนี้ผมก็มีเหรียญประมาณ10,000บาท เดี๋ยวผมมาอัพก่อน ผมจะอัพตรงนี้นะ 2,000เลยเหรอ เอาไงดีอะ จะอัพอันนี้ อันนี้ดิ อันนี้ก็จะได้ตังค์เยอะ แต่อันนี้ ถ้าอันนี้ได้ตังค์เยอะก็จริง แต่อันนี้ตังค์เต็มก็ไม่ได้ อัพอันนี้ไปก่อน อัพไป1ที 2ที 3ที หมดแล้ว ที่เหลือก็อัพอันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เพราะว่าผมเนี่ยจะมาหาของอีโว เดี๋ยวนะแก เดี๋ยวนะ นี่ไอตัวนี้ ถ้าทำไมมันบั๊กอะผู้เฒ่าเต่ามันควรไปอยู่ตรงนี้สิ ผมก็กดผิด แป๊บนึงนะ ผมไม่ชอบอะบั๊กแล้ว เดี๋ยวทำให้คนดูงงเลย กดไปเรียงตามลำดับความโหดเลย ตัวนี้ ตัวนี้ ผู้เฒ่าเต่า ผู้เฒ่าเต่ามันดีกว่าตัวนี้เหรอ เออว่ะทุกคนมันดีกว่า ไอตัวนี้มัน ไอตัวนี้กากเลย ผู้เฒ่าเต่า ไม่ใช่แก เอ้ยนี่ ไอตัวนี้เวลเยอะก็เอามา โอ้โห เพิ่งเห็น damage SS เลยเหรอ โคตรเยอะ เดี๋ยว ไอตัวยูจิเนี่ย อาจจะนี่ได้นะ อีโวได้ ผมเดานะ อีโวไปสู่คุนะแน่ ทุกคนเชื่อผมไปสู่คุนะแน่ ไหนตรงไหน นั่นน่ะ unit อีโว อ้าว อีโวไม่ได้เหรอ โห คนไม่อะไรวะ อีโวไม่ได้ นี่ อีโวก็จะเป็นตัวนี้ จำได้ว่าตอนเกม อันนี้ มันไม่ใช่แบบนี้นะ โอ้โห ใช้ 15,000 แล้วผมไม่เอาเหรียญไปอัพหมด อะไรวะ นี่ มาค้าตรงนี้ นี่ อันนี้ ผมก็หาของไปในระดับหนึ่งแล้ว ซึ่งผมหาอันนี้ ผมจะ ไอพวกเนี้ย ผมหาได้เลยทุกคน แต่ไอเนี้ยดิ แม่งต้องลง challenge แล้ว challenge ผมต้องเคลียร์ให้หมดก่อนอะ เพราะว่ามันจะมีบางด่านที่ผมลงไม่ได้ ผมจะวิ่งไปให้ดู ไม่เอา warp ไปเลย warp ไปเลย ใช่ เดี๋ยว อย่าพึ่ง ไปดูข้างล่างก่อน คือเป็นด่านอะไร ไม่บอก สร้างห้อง อันนี้ ผมลงได้ ซึ่งมันต้องใช้กี่อันวะ ผมก็แม่งก็ไม่รู้ไง แล้วแบบเพิ่ง อย่าเพิ่ง ตรงไหนวะ นี่ มันใช้เท่าไหร่ ใช้แค่10เองนิดเดียวจิ๊บจิ๊บง่ายๆไม่ยากหรอก อ่ะเดี๋ยวจะไปลง challenge กันเลย กดอันนี้ป่ะนี่มาแล้วเริ่มเลย
A few moments later.
ทุกคนอันนี้ก็มาแล้วนะผมก็ได้ทำการกดอันนี้ไปแล้วแต่ว่า ผมลืมพูดนะก็เลยมาอยู่ตรงนี้ก็เพิ่งเลิกไปไม่นานก็ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียด นี่ยูจิมันวิ่งโคตรช้า คือเวลมันแค่เวล1นะซึ่งผมก็สามารถอัพมันได้ถ้าตังตรงนี้ผมมันเป็น 1,000 แต่ผมกด auto ไว้ซึ่งอัพมันไม่ได้หรอก โอ้ย damage ไม่ใช่ดิเลือดมันก็ได้อยู่ แต่เลือดนี้เยอะกว่าเยอะ เดี๋ยวเราอัพสักขั้นหนึ่ง โอเคแค่นี้พอ ไหนดูซิยากไหมมันก็ไม่ได้ยากนะ ก็เป็นด่านแรกเลยอ่ะ ด่านแรกหมวด hard chapter 9ต่อยฐานทีนะเดี๋ยวดูไอตัวนี้ต่อยไอตัวไซย่าเนี่ยต่อยทีฐานแตกนี่แตกเลย จะได้ไหม ไม่ได้ไม่ยากเลยไม่ใช่ไม่ง่ายแล้วไม่ใช่ไม่ยาก อ่ะ ตอนนี้ เราก็ทำการ summon unit ของเราออกมาแล้ว เราได้อัญเชิญออกมาโอคารุนตัวนี้วิ่งนำไปเลย เจ้าตัวนี้ก็คือตัวอะไรเจ้าพวกมารีฟอร์ดไอพวกทหารเรือ โดนต่อย กี่ทีแตก3ทีแตก ดวดนี้ดวดตามมาแล้วดวดตามซึ่งพี่เป็นศัตรูกับ พี่พวกโจรสลัดนะมันก็เป็นโจรสลัดซึ่งเป็นศัตรูกับ ทหารเรือนะ คลิปนี้ผมอาจจะพูดแบบฟังไม่รู้เรื่องลิ้นพันหน่อยผมก็ขออภัยด้วยช่วงนี้ผมลิ้นพันบ่อยไม่รู้ทำไม สงสัยผมไปแบบพูดไอ้พวกตราลาเล่หรือตราลาล่ามากเกินไปนะ
Trallallero trallallà.
ไม่มีอะไรจะพูดจริงๆเลยอะทุกคน มันก็แค่ยืนดูแบบ unit เดินไปแต่มันก็เล่นเพลินนะทุกคน แค่มันไม่มีอะไรจะพูดเฉยๆอะ คือปกติเวลาผมเล่นเกมผมไม่ค่อยได้พูดไง เดี๋ยวมันจะได้ไหม ไม่ได้ โหมันกี่เปอร์เซ็นต์วะผมแม่งลืมดู ฮะ summon unit ออกมาแล้ว คือถ้าไอ้พวกนี้มันเดินเร็วอีกขึ้นหน่อยมันก็ดีนะทุกคน เออ แต่ผมไม่เข้าใจเลยทำไมแบบ ทำไมคนสร้างเกมไม่ให้เนี่ย ถ้าคนสร้างเกมมาเห็นคลิปนี้ผมอยากให้แบบ มีอีโวตัวเนี้ย อีโวตัวไอยูจิเนี่ยเป็นสุคุนะหน่อยแต่ถ้ามันมีสุคุนะแยกอยู่แล้วงั้นก็ไม่ต้องทำก็ได้หรอก <laughs> ตัวคารุนต่อยมันไปเออ สวย สวยเมื่อกี้ตัวนี้มันลัดคิว <laughs> นี่นี่นี่คิสรุมา นี่โหใช้ผลแสง เกมนี้ไม่รู้ว่ามันแดดได้ไหมใช่ มันน่าจะแดดไม่ได้ อยากให้แดดได้มากเลย เหมือนแบบพวกแบบอื่นๆที่เป็นพวก Tower Defense แบบนั้นมันก็แดดได้นะ ก็อยากให้แดดได้ แต่ว่า คือเอาไม่ต้องเอาแดดมาก็ได้หรอกแค่แบบให้วิ่งได้ก็พอนี่ไง นี่ไงผ่านแล้วผ่านแล้ว สวยวิ่งได้มาอันเดียว คือมันน่าจะได้ยากมากเลยทุกคน ซึ่งมันใช้ตั้ง10อัน แล้วผมเพิ่งได้มาอันเดียว ลงไป3ตา เพิ่งได้มาอันเดียว โอ้โหทุกคน เดี๋ยวหลังจากนี้น่ะ ผมก็จะฟาร์มไปจนกว่าจะได้เลยแล้วกันนะ ผมก็ขอตัดไปเลยแล้วกัน
A few moments later.
วันนี้ผมก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ